RC Elite V2 Invincible Run เส้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น Blue Ribbon Sport แยกเปอร์เซ็นต์2สีฟ้า Turbo 2 เห็นไหมสโม2 Turbo 1 ตัวนี้ Tempo Vaporfly 4% Zoom Fly 3 React New Balance Fresh Foam Tempo สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามีของมาส่งจาก Lazada นะครับจากแคมเปญ 3.3 นะมาดูกันว่าเป็นอะไร นั่นก็คือกล่องใส่รองเท้านะครับ ตัวกล่องที่ผมเลือกใช้เนี่ยก็ยี่ห้อนี้นะครับ Super Lock นะครับเพราะว่า มันจะได้วางต่อๆกันได้ก็เลยต้องซื้อยี่ห้อเดียวกัน ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็อีกชุดหนึ่งที่ซื้อมา แกะมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหนื่อยเลย นี่คือ ยี่ห้อนี้เขาแพ็คของมาดีนะ แพ็คแบบมุมทุกอย่างดีหมดเลย เดี๋ยวเรามาประกอบกัน อยากรู้จริงๆไอตอนที่คน แพ็คของมาส่งมันติดอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้ ที่ประกอบก็ง่ายเลยนะครับมีอันนี้เป็นฐานเห็นไหม ก็เอา อันนี้ก่อน ตัวนี้คือฝาปิดด้านหน้า ตัวนี้คือฝาปิดด้านหน้านี่ปิดเข้าไป นี่เสร็จแล้ว นะครับก็เอาฝาอันเนี้ยปิดด้านบน แค่นี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ได้แล้วหนึ่งอันเห็นไหม เห็นไหม ได้แล้วหนึ่งอันนี่เราใช้ก็เปิดนี้เข้ามา ง่ายไหมเดี๋ยวเรา ประกอบกับอีก ที่เหลือกัน เสร็จแล้วสี่ เหลืออีกสี่ ถามจริงเหอะ ไอโรงงานที่มันประกอบ ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้าเนี่ย มึงไม่เหนื่อยกันบ้างเหรอวะ จะติดเทปอะไรกันเยอะแยะไปหมดเนี่ย ดูดิ เมื่อกี้เพิ่งชมนะว่างานส่งของเขาดีมากเลยตอนเนี้ย เริ่มจะ <laughs> มันก็ดีอะแต่แบบ นี่แกะจนเหนื่อยแล้วเนี่ย เล่นซะเหนื่อยเลย นี่นะ 8 กล่องนะครับของ Superlock ซื้อใน Lazada มานะครับก็เป็น 3.3 ประมาณ 500 กว่าบาท 8 กล่องก็ตกกล่องหนึ่งไม่ถึง100อ่ะ เดี๋ยวเราไปวางที่ชั้นเก็บรองเท้าของเรากัน ตอนนี้ก็เอากล่องรองเท้ากับรองเท้ามาวางไว้ด้วยกันเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูกันว่าผมมีรองเท้าอะไรบ้าง แล้วทำไมมีกล่องเยอะขนาดนี้มาดูกัน นี่นะครับก็ไล่มานะครับที่เก็บรองเท้าของผม นี่เท่าไหร่เนี่ย 2 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 มาดูกันมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะมี Nike Air Force One ตัวนี้ตัว B2 นะครับ แล้วก็Salomon Air Max อันนี้ 2090 ที่ collab กับ Nike Air Max 90 นี่ Air Max 90 นะครับ แล้วก็มีหนึ่งคู่ก็จะเป็น ตัว 5740 New Balance นะครับ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นรองเท้าวิ่งแหละ นะครับ ก็จะมี RC Elite V2 เนาะ นะครับ แล้วก็จะมี Invincible Run คู่นี้ยับเยิน ไว้ใส่ Recovery นะ Invincible Run นะครับ แล้วก็ลงมาก็จะเป็นแก๊ง Next Percent แหละ ก็จะมี Next Percent 1นะครับ อันนี้เป็น Blue Ribbon Sport แล้วก็อันนี้ Next Percent 2 สีฟ้า ครับ ถัดลงมานี่ก็จะเป็นแก๊ง Hoka นะครับ อันนี้เป็น Carbon X2 แล้วก็ Rincon 3สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ผม เป็นคนที่ชื่นชอบไปตัวเทอร์โบมากเนี่ย มี ทั้งอันนี้เทอร์โบ2เห็นไหมเทอร์โบ2แล้วก็คู่แรกเลยที่เริ่มวิ่งเลยนะครับ ก็คือตัว เทอร์โบ1ตัวนี้ นะครับ ยังสภาพยังดีอยู่เลย แล้วก็จะมี Tempo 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 แล้วก็ Zoom Fly 3 ที่จริงมี Zoom Fly 1 2 แหละ แต่ 1 2 ขายไปแล้ว นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น 4% Vaporfly 4% retire เรียบร้อยนะครับ ถัดลงมา จะมี React ใช่ไหม React Flyknit นะครับ อันนี้ V2 ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี Vapor Max อันนี้น่าจะเป็น sneaker ละไม่น่าจะเป็นรองเท้า ใส่ออกกำลังกายเนาะ มีนี่ด้วยเตว่า นะรองเท้ารัดส้นเนาะ อีก 2 คู่ของ New Balance ก็จะมีตัว New Balance Fresh Foam Tempo ตัวนี้ ใครมีมั่งตัวนี้ ได้ราคาถูกมากใน Super Sport นะ แล้วก็ตัวนี้ อันนี้เมื่อก่อนใส่คู่นี้บ่อยมากคือ Fresh Foam More V1 ก็ ครบถ้วน